ตอนนี้เราอยู่ในอาคารนิทรรศการดอกไม้เมืองหนาวของปตท. โอ้สวยมากครับ
อืมสวยสวยเอาสี
ตากล้องตากล้องได้ตากล้องแล้ว ตากล้องคนใหม่ของช่อง
ผมจะเป็นตากล้อง
โอเค
ค่ะเนาะ
ผมได้แล้วครับ
ไปเราไปดูโซนอื่นอีกไปเดินไปเรื่อยๆดีที่นี่ไม่ต้องเสียค่าเข้า แอร์เย็นมาก
สวยด้วยนะเนี่ยน้องดูข้างบนสวยมาก
สวยมากเลย คนเยอะมากนี่ขนาดช่วงเก้าโมงครึ่ง ช่างภาพ เอาตากล้องมาได้แล้วครับตากล้องนะ
เด้อ
โอเคสวยงาม วันนี้เป็นวันเสาร์ว่าคนเยอะมาก
กี่โมงแล้ว
ตอนนี้ประมาณสิบโมงครับ เราจะไปเดินโซนที่เป็นแบบ outdoor นะนี่เขา มีน้ำตกด้วย
ว้าว
เขาคือทีมอเมซอนนั่นเอง น่าจะเป็นทีมเดียวกับอเมซอน มีความแบบ กลิ่นอายอเมซอน
จัดเป็นสวนป่าสวยมาก น้ำตก โอ้ตรงนี้สวยสวยสวย เราจะเดินออกไปชมวิวข้างนอกเป็นวิวบ่อน้ำ เฮ้ยประตูเปิดอัตโนมัติ ว้าว เป็นบานสวิงเปิดอัตโนมัติ
โอ้โหดูน้องเปลือยด้วย เซนเตอร์เปลือยเลย
ตรงนี้จะเป็นทางเดิน ศึกษาธรรมชาติ
ศึกษาธรรมชาติ
สวยมาก
ศึกษาได้ไงมันไม่ได้มี
ปตททำดีมากเอ้ยตรงนี้น้ำตก หนูอิน
ไม่ให้เข้า
โอ้ ไม่ให้เข้าน้ำตก
มีเต่าไหมเด็ก
อะไรนะ ไม่ของไทย
อืม
น่าแบบนี้มันจะมีปลาได้ไง
นี่ไงปลา มีปลาอยู่ เห็นไหม
ปลาอะไรอ่ะ
เออ ข้ามไปตรงนี้ก็โรงงานเขาแล้วนะ
ปลาหน้าเบื่อ
ปลาตัวใหญ่ใครเห็นบ้างปลาตัวใหญ่ว่ายอยู่ นู่นนู่นโอ้เดี๋ยว
Where?
That's one ดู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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอ๊ะ ปลาช่อนเหรอ ตรงนี้เป็นน้ำจืด ผักบุ้งมันขึ้น น้ำจืดทะเลมันจะไม่มีผักบุ้ง
ไหนอ่ะ ไม่มีเลยแม่หรอก
ไม่ได้หลอกตัวเองมองไม่เห็นหน้าไม่ดูตามที่แม่ชี้ไปแล้ว
ไม่หรอกเขาอยู่ต่ำกว่าเรา มันสะท้อนแสง มองไม่เห็นหรอก
นี่ก็ใช่ค่ะมอง อันนี้อร่อยนะน่ะอร่อยนะน่ะ อร่อยนะบอกเลยนะ อร่อยนะ
มาเดินช่วงเย็นอากาศน่าจะดีกว่านะ ตรงนี้ สิบเอ็ดโมงแล้วแดดร้อน
คนน่าจะหลังหลังอะไร
สถานที่ตรงนี้ นักท่องเที่ยวยัง ไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่
ไทยแลนด์หรือเปล่า แล้วตอนนี้ปลอดภัยเลยหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ เขาจำลองนะ แล้วเขาก็ดูแลรักษาต้นไม้ ตรงนี้เป็นน้ำจืดหมดเลยนะ น้ำจืดค่อนไปทางน้ำก่อย ตรงนี้มีกังหันลม พลังงาน ไฟฟ้าพลังงานลม
ตอนนี้หิวข้าวหิวน้ำ
วิวดีมากเลย บนหลังคาก็ปลูกหญ้าเห็นไหม เหมือนที่ต่างประเทศ ข้างบนเขาจะปลูกหญ้าไว้ก็จะทำให้
ตอนนี้หิวข้าวหิว
ลดอุณหภูมิ โอ้ ตรงนั้นเป็นทางลงนะ นี่ สวยงาม วิวดีมาก